ข้อใดเป็นคำตอบของพหุนามอ่า เอาพหุนามเอาเอกนามที่คล้ายกันมาบวกลบกันก่อนพร้อมข้อห้า ห้าลบหก a ลบหก b บวกเศษหนึ่งส่วนสอง a บวกเจ็ด บวกห้า b เอกนามที่ไม่มีตัวแปร จะถือว่าเป็นเอกนามที่คล้ายกัน ห้าบวกเจ็ดได้สิบสอง พร้อม พร้อม ลบหก a ไปบวกเศษหนึ่งส่วนสอง a น้องติดลบหกบวกเศษหนึ่งส่วนสองบวกกันแล้วก็ยังคงติดลบ เพียงจะติดลบน้อยลง โดยการเอาหกลบด้วยเศษหนึ่งส่วนสองเหลือ ห้าเศษหนึ่งส่วนสอง เนี่ยลบหกบวกเศษหนึ่งส่วนสองนะ มันไม่ยังคงติดลบไปแหละแต่ติดลบน้อยลงแล้วเอาหกลบเศษหนึ่งส่วนสองได้ลบห้าเศษหนึ่งส่วนสอง a โอเคนะครับใครยังหายาวพวกนามไม่เป็น นะครับไปดูของม หนึ่งคลิปมีการหารพหุนาม ลบหก b บวก ห้า b ลบหกบวกห้าได้อะไร ลบหนึ่ง b และจะตอบช้อยไหนล่ะ นะครับตอนนี้แฟนคลับน้องเวย เรียกหาน้องเวยใหญ่แล้วนะครับห้า สอง สิบบวกเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดส่วนสอง a ไอ้ยา ลบ b ช้อยไหน ช้อยไหน ช้อยไหนที่มันเท่าไหร่นี้ลองคิดดู น้องครับ ช้อยหนึ่งใช่ไหม ไม่ใช่ ช้อยสองใช่ไหมช้อยสามใช่ไหมไม่ใช่ ช้อยสองก็ไม่ใช่แจกแนวไปคำตอบว่านี่คือช้อยสี่ ช้อยสี่นี้เขาเรียกว่าการคูณเอกนามด้วยพหุนาม ทำความเข้าใจ สูงต่ำอยู่ที่ทำตัวดีชั่วอยู่ที่ตัวทำ เต็มตัวแจกแจง เศษหนึ่งส่วนสองคูณด้วยยี่สิบสี่เหลือครึ่งหนึ่งก็คือสิบสอง เศษหนึ่งส่วนสองคูณด้วยสิบเอ็ดส่วนอ่าสิบเอ็ด a มันได้ลบสิบเอ็ด a ส่วนสองนี่ไง นี่ไง เศษหนึ่งส่วนสองคูณลบสอง b สองกับสองตัดกันเหลือลบ b แบบนี้น้องเหมือนเป๊ะเลยคำตอบข้อนี้คือช้อยสี่ นี่เขาเรียกว่าการคูณเอกนามด้วยพหุนาม น้องครับในวิชาคณิตศาสตร์คำว่าพจน์จะคั่นด้วยเครื่องหมายบวกกับลบ แบบนี้ก็คือเอกนามคูณกับพหุนามจำนวนสามพจน์ นะครับ หลักการที่ต้องทำก็คือสมบัติการแจกแจง สมบัติการแจกแจง โอเคคำตอบข้อนี้คือช้อยสี่ต่อไปข้อหกลองคิด คิดเลยนะน้องวันนี้คิดพหุนามเยอะ ข้อหกครับ เป็นไง น้องครับข้อแบบนี้นะครับถ้าน้องคนไหนยังไม่แม่นยำนะครับพี่ขอแนะนำเลยนะครับให้น้องจดให้ละเอียดนะครับแล้วเดี๋ยวน้องก็จะแม่นยำนะครับ จริงๆถ้าน้องทุกคนแม่นยำตามหลักสูตรของม หนึ่งหมดแล้วเนี่ย พี่จะสอนข้ามล่วงหน้าได้เลยนะแต่ว่านี้พี่ไม่กล้าสอนเลยนะครับ เพราะว่าพี่ไม่มั่นใจว่าใครพื้นฐานไม่แน่นทีบ้าง โจทย์แบบนี้นะครับน้องน้องต้องแจกแจงลบสองเข้าไปก่อน โดย ลบคูณลบได้บวกลบคูณบวกได้ลบอันนี้น้องรู้แล้ว ต้องระวังนิดนึง หน้าวงเล็บใดเป็นลบพอคูณเข้าไปเครื่องหมายจะเป็นตรงข้ามเพราะ ตรงนี้เหมือนเดิม สี่ วาย บวก สาม เอ็กซ์ เหมือนเดิม บวกสามเหมือนเดิมวงเล็บ วงเล็บใหญ่พี่เปลี่ยนวงเล็บเล็กแล้ว x ลบสองคูณ y ได้ลบ สอง y เนี่ยอันตรายนะเด็กๆลบคูณลบเป็น นี่แหละครับตรงนี้เลยครับอันตรายนะเด็กๆลบสองคูณลบ x ได้บวก สอง เอ็กซ์ ตรงนี้แหละครับเด็กๆงงเป็นแถว ตอนนี้ปัญหาเลยบอกเลยหนึ่ง บางเรียนยังไม่บังคับให้เด็กเรียนคณิตศาสตร์เพิ่มเติมแย่เลยครับ เรียนศิลป์คณิตกับวิทย์คณิตไม่ได้ครับบางเรียนให้เด็กจริงเรียนจริงครับสี่บทเลือกสองบทเรียนแค่สองบทตายเหมือนกันครับ เนื้อหาสำคัญหมดเลยครับทั้งคณิตศาสตร์พื้นฐานเพิ่มเติม ตายครับจริงๆนะไม่พูดเล่นนะเยอะแยะเลย หลายโรงเรียนเลย คณิตศาสตร์เพิ่มเติมมีสี่บท บางโรงเรียนตัดปุ๊บ เหลือสองบท เห็นยัง เพราะอะไรกิจกรรมเยอะสอนไม่ทันเห็นไหมบุคลากรไม่พอเด็กไม่พอจบเลยครับน้อง ใครที่เรียนเนื้อหาไม่ครบเนี่ยเวลาไปสอบแข่งขันสอบเข้าเนี่ยจะเสียเปรียบเพราะฉะนั้นต้องตั้งใจเวลาเรียนไม่ว่าจะเรียนที่โรงเรียนหรือที่เรียนพิเศษ ปึ๊บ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 ลบ y พร้อม เห็นยัง สี่ วาย การที่สอนไม่ทันแล้วแก้ปัญหาโดยการไม่ออกข้อสอบบทที่ไม่สอน มันไม่ใช่ทางแก้ปัญหาเลยนะครับความรู้น้องหายนะครับ เห็นนะครับโทษของการ นะที่เราเรียนไม่ทัน บวกสาม เยอะจริงๆ x บวก สอง เอ็กซ์ ได้อะไรน้อง สาม เอ็กซ์ ลบ สอง วาย ไปบวก y ไปลบ y ได้อะไรน้องลบ สอง วาย ลบ y ได้ลบ สาม วาย พร้อมจะ จี๊บ แจกแจงเลยจี๊บ กลายเป็น สี่ วาย บวก สาม เอ็กซ์ สามคูณ สาม เอ็กซ์ ได้อะไร เก้า เอ็กซ์ สามคูณลบสามได้ลบ เก้า วาย ชำเลืองดูช้อย โอ้โอ้ เอา x ขึ้นก่อน สาม เอ็กซ์ บวก เก้า เอ็กซ์ เป็น เก่งมากครับชาวลานไซ สิบสอง เอ็กซ์ สี่ วาย ลบ เก้า วาย ติดลบ ห้า วาย จดให้ละเอียดเลยอัศมีตอนนี้หน้าที่ของอัศมีคือจดให้ละเอียด ต่อไปข้อเจ็ด ช้อยสอง ต่อไปข้อเจ็ดการคูณเอกนามเป็นไงคูณได้ยัง บนกระดานกำลังจะลบ อ่าข้อเจ็ดการคูณเอกนามด้วยเอกนามเหมือนกับการคูณเลขยกกำลังเลยเห็นไหม ในเทอมนี้เขาเรียนเลยเรียนเลขยกกำลังเสร็จมาเรียนพหุนามเพราะหลักการคูณ เลขยกกำลังเนี่ยยังต้องใช้ในการคูณเอกนามด้วยเอกนามเอาลองคิดเลขดู ข้อเจ็ดนะ สู้ไหม เอา ทำไมอ่ะทำไมไม่สู้อ่ะน้องอายุเพิ่งสิบสามสิบสี่สิบห้า โอ้ น้องยังต้องใช้ชีวิตอีก นะครับ น้องต้องสู้ น้องต้องสู้ น้องครับตอนนี้น้องมีแรงเยอะน้องต้องสู้เนาะ แรงพลังงานของสมอง ครับ ถามไหมครับพี่น้อง คูณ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  มันคูณหมดเลย การคูณมีสมบัติการเปลี่ยนกลุ่มและการสลับที่ พี่ขออนุญาตเอาตัวเลขมาคูณกันก่อนเจ็ดคูณลบสองได้ลบสิบสี่ นำลบสิบสี่ไปบวกลบสามลบคูณลบได้บวกสิบสี่คูณสามได้สี่สิบสอง เอาสี่สิบสองที่ได้ไปบวกลบเจ็ด บวกคูณลบได้ลบ สี่สิบสองคูณเจ็ดได้ สองร้อยเก้าสิบสี่ กลายเป็นติดลบสองร้อยเก้าสิบสี่ชำเลืองดูช้อยนี้มีกี่ช้อยแล้ว สองช้อยแล้ว อ่าพร้อม x พร้อม x x กำลังสี่คูณ x กำลังสองได้ x กำลังหก x กำลังหกคูณ x กำลังสามได้ x กำลังเก้า x กำลังเก้าคูณ x กำลังสองได้ x กำลัง x กำลังสิบเอ็ดมีกี่ช้อยอ่ะช้อยเดียวออกตาเลยต่อช้อยสี่ เอา y เป็น y กำลังสิบเอ็ดจริงไหมอ่ะ y กำลังหนึ่งคูณ y กำลังสองได้ y กำลังสาม y กำลังสามคูณ y กำลังแปดได้ y กำลังสิบเอ็ดดีมากครับเด็กยศหลายคนตั้งใจ สุดยอด ช้อยสี่ ต่อไปข้อแปด